ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธงราศีช่วงนี้ ชาวราศีธนู ปุ๊บปั๊บรับโชค ชาวราศีธนู ปุ๊บปั๊บรับโชคต้อนรับปีใหม่ไทย มาดูกันค่ะว่าหมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีธนูเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีธนู พยากรณ์ระหว่างวันที่ 16-30 เมษายน 2567 ชาวลัคนาราศีธนู ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี ตอนนี้กำลังโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีเมษ มีตำแหน่งเป็นราชาโชค อยู่ในเรือนปุตตะ ดาวอาทิตย์จรไปให้แสง มีตำแหน่งเป็นมหาอุด อยู่ในเรือนปุตตะ ตั้งแต่ 13 เมษายนไป 1 เดือน และดาวศุกร์ก็จรเป็นมหาอุด เสริมหนุนในเรือนพันธุ เป็นมหามงคล จะทำให้คุณได้แบบปุ๊บปั๊บ ที่จะได้งาน ได้โปรเจกต์ ได้โครงการ ได้เสี่ยงโชค แล้วเกิดโชคเกิดลาภ มีผลสำเร็จเร็วๆนี้ ให้คุณหาโอกาสสั่งสมที่เป็นของตัวเรา คือการทำธุรกิจ การลงทุนทำการค้า ปลูกพืชผักผลไม้ หรือทำอะไรแล้วได้โชคแบบปาฏิหาริย์ คุณมีเกณฑ์ปุ๊บปั๊บรับโชค มันโดดเด่นค่ะ ดาวพฤหัสบดีคือเลข 5 ดาวอาทิตย์คือเลข 1 15 หรือ 51 ประกอบกับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ร่วมกับดาวราหูในเรือนพันธุ ดาวศุกร์คือเลข 6 ดาวราหูคือเลข 8 86 68 ส่วนคุณจะมีโชคลาภในงวดไหน ต้องมีแน่ๆ ขอให้โชคดีค่ะ มงคลเสริมชะตา ช่วงนี้ก็ขอให้คิดดีทำดี ใช้สีพึ่งฟันธงพระแม่ลักษมี สีปากก่อนออกจากบ้าน เจรจาความสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ ปีนี้ผู้หญิงมาแรง พระแม่ลักษมีเป็นมหาเทวีที่ศักดิ์สิทธิ์ หาโอกาสสรงน้ำพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ไปที่ลานเทพวัดเจ้าอาม จัดให้มีการสรงน้ำพระตลอดเดือนเมษายนนี้ น้ำอบน้ำปรุงที่ใช้สรงน้ำพระ น้ำอบคันธมาศน้ำอบที่ผสมน้ำมนต์เป็นพันพิธี ที่จะเป็นน้ำอบศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน ใช้สรงน้ำพระประจำบ้าน ใช้ผสมน้ำล้างหน้าอาบตัวได้ทุกวัน เพื่อเสริมบุญราศี นี่คือสิ่งเสริมหนุน เพราะดวงคุณกำลังดี เป็นมหามงคลชัย ที่สำคัญช่วงนี้ต้องมีองค์อนาถบิณฑกะมหาเศรษฐี ติดตัวเป็นมหามงคล องค์วิรูปักโขอธิบดีนาคราช เป็นเจ้าสมบัติ และต้องมีเหรียญเทพราหูทรงครุฑดวงดี เป็นมหามงคล เสริมชะตาราศี ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ